อันนี้คือ ต้นกล้าของอ้อยช้างนะครับ อ้อยช้างหรือ ต้นกอกกันนะครับ มันจะชอบขึ้นอยู่ตามหัวไร่ปลายนา สรรพคุณเขายอดเยี่ยมมากนะครับ อันนี้คือต้นกล้าเขานะครับ ต้นกล้านี่เวลาถอนขึ้นมา นี่ก็จะมีหัวเหมือนต้นโสมครับ นี่หัวอวบๆ หัวเขาเนี่ยมีประโยชน์ก็คือ เวลาเรา ทำงานในกลางแจ้งนะครับ บางทีเผลออยู่ตากแดดนานไปนิดนึง เกิดอาการเมาแดดนะครับ มีอาการอ่อนเพลีย มีอาการอ่อนเพลีย กระหายน้ำอะไรเงี้ย วิธีแก้ไขนะครับ ถ้าอยู่ในป่า แก้ไขง่ายสุดก็คือ ไปเอารากกันเนี่ยครับ มันจะอยู่ตามป่าเยอะแยะไปหมดเลย ไปดึงต้นออกมาให้มันมีหัวติดมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปล้างน้ำ เสร็จแล้วก็เคี้ยวเลยครับ มันจะมีเหมือนกับ ต้นโสมเลยนะครับ รสชาติจะออกหวานหวาน หวานหอม สมุนไพรอะครับ เคี้ยวไปสัก คำสองคำเท่านั้นเลย สักพักหนึ่ง อาการวิงเวียนก็จะหายนะครับ ใช้ได้ผลดีนะครับ ถ้าอยู่ในป่าไม่มี อยู่ไกลหมอนะครับ ถ้าเกิดอาการ แพ้แดดขึ้นมานะครับ ช่วยได้นะครับ อันนี้ก็คือต้น อ้อยช้างนะ หรือบางที่ก็เรียก กอกกัน หรือบางที่ก็เรียกกุ๊กก็มีนะครับ หัวก็จะเป็นเหมือนต้นโสมเลยนะครับ อันนี้นี่ต้นเขาเล็กไปนิดหนึ่ง ถ้าต้นใหญ่ของหัวเขาจะใหญ่นะครับ นะ หัวแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ถอนแล้วก็ ล้างเสร็จแล้วก็เคี้ยวเลยครับ มันจะอร่อยด้วยนะครับ คล้ายๆมันแก้วครับ แต่ว่ามันจะหอมนะครับ นี่ก็คือเคล็ดลับดีๆในการเอาชีวิต รอดอยู่ในป่านะ